ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ครับ นี่ผมกับไอ้ สร้างเตยก็มารีวิวกันใช้งานรถไถคันที่จัดส่ง ป่าป่าครับ มืออื่นนี่นะครับ หาสร้างเตย
นี่ครับ
ครับสร้างเตยกับผมก็มารีวิวกันใช้งานเบื้องต้น การไถผมคิดว่าผ่านครับคันนี้ ทุกคันก็คือตั้งผานแห่งกระชับขึ้นครับ กระชับขึ้นรถสิบ่เปขนาดดินแห้งๆครับ ดินแห้งๆบ่อนใดเข้าก็เข้าบ่อนบ่เข้าก็บ่เข้าเด้อครับผมสิรีวิวให้เบิ่งแต่ว่าใช้งานได้จริงถ้าเป็นใน การ ไถ นาฝนนานั่นปกติเฮาก็น่าสิบ่มีปัญหาครับ ตัวนี้ก็คือ ผมลองเบิ่งไถรอบแรกแล้วครับตั้งผานกระชับขึ้น ดีครับไถดีเดี๋ยวผมสิ คร่าวๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งอาสร้างเต้ยถ่ายทำให้ดู แดดกำลังมาแล้วสิได้ไป เก็บงาน ลองมันจะสองรอบสามรอบละ โอ้แน่นอน หน้าดินแข็งๆครับผม ผมก็ลองมึงแหละครับเต็มป้ายหญ้านี่มันบ่ไถเลยมันไถพวกเขา <laughs> แกนโครูเลยครับ ก็เลยไถได้แต่ฟังนี่ เป็นได้ทางเต้ย ไถไหม พอได้อยืนบ่ ถือว่าผมว่าอันผ่านอยู่ครับ นี่แหละก็เลยลองไถพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งดินเด้อครับมันแห้งแล้วต่อไปนี่หาหม่องไถยากแล้ว เพราะดินแข็งคักครับ แต่ผ่าน ที่ผมไอ้สร้างขึ้นมาใหม่นี่ตั้งศูนย์ใหม่นี่ถือว่าผ่านเลยครับขนาดดินแข็งๆเขาโอเคเลย ถือว่าใส่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวการไถ ไปเพียงแค่นี้นะครับผมกับสร้างเต้ย ก็ขอสวัสดีครับสร้างเต้ย
สวัสดีครับ